بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหะดีษ ในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่าบาบุวุซูลิซวาบิศอดะกะติอานิลมัยยิติอิลัยฮินะครับนั่นก็คือเรื่องของ ผลบุญของการทำซอดาเกาะห์นั้นจะไหลรินไปถึงผู้ตายนะครับหลังจากที่เขานั้นได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านหญิงอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับได้เล่าบอกว่าอันนะรจุลันกาลลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีซอฮาบะห์คนหนึ่งนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งกล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะอุมมีอิฟตูลิตัตนัฟซะฮานะครับท่านรอซูลครับแม่ของฉันเนี่ยตายโดยกระทันหัน นะครับแม่ของฉันเนี่ยตายโดยกระทันหันวะอะซุนนุฮาลาตะกัลละมัตตะซัดดะกัตและฉันเนี่ย คิดว่าฉันมั่นใจว่าหากว่าแม่ของฉันยังคงพูดได้ ใช่ไหมครับนางจะต้องทำซอดาเกาะห์เป็นแน่นะครับคิดว่าอะไรคิดว่าหากว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับหรือทันที่จะสั่งเสียอะไรไว้เนี่ยแม่จะต้องสั่งเสียให้ทำซอดาเกาะห์เป็นแน่แต่เกิดว่าตายกระทันหันไม่ทันได้สั่งเสียอะไรไว้เลยก็เลยถามท่านรอซูลบอกว่าฟะฮัลละฮาอัจรุนอินตะซัดดักตุอันฮาท่านรอซูลครับแล้วนางจะได้รับผลบุญไหมหากว่าฉันเนี่ยทำซอดาเกาะห์แล้วเนียดให้แก่นางท่านรอซูลตอบว่านะอัมใช้ได้นะครับหรือหมายถึงว่าผลบุญนั้นจะส่งถึงแม่ของเจ้าหรือผู้ตายนั่นเองนะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีความสำคัญเพราะเป็นหะดีษ ที่บ่งบอกให้เรารู้ถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ได้ทำให้มนุษย์หรือบ่าวของพระองค์นั้นมีประตูในการทำคุณงามความดีหลายๆประการด้วยกันนะครับที่จะทำให้คนคนนั้นได้รับการยกฐานะทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์จะเป็นสิ่งที่ลบล้างความผิดให้แก่คนคนนั้นแม้กระทั่งหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะครับและหนึ่งในความดีที่เขาจะยังคงได้รับอยู่หลังจากที่เขาตายไปแล้วนั่นก็คือการทำซอดาเกาะห์นะครับนั่นก็คือเมื่อคนคนหนึ่งตายแล้วเนี่ยคนเป็นลูกเป็นหลานนะครับทำซอดาเกาะห์โดยการที่เขาเจตนาหรือเนียดผลบุญหรือการทำซอดาเกาะห์นี้ให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับผลบุญนี้ก็จะไหลลินไปถึงพ่อแม่ของเขาถึงแม้ว่าพ่อแม่นั้นจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามดังที่ปรากฏหะดีษที่ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานเอาไว้ ว่าซอฮาบะห์คนหนึ่งถามท่านรอซูลนะครับบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตโดยกระทันหันใช่ไหมครับไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้สั่งเสียอะไรไว้เลยและเขาก็มั่นใจว่าหากว่าแม่เนี่ยได้สามารถที่จะสั่งเสียอะไรได้ก่อนตายเนี่ยแม่จะต้องสั่งเสียในสิ่งที่ดีงามจะต้องสั่งใช้ให้ทำซอดาเกาะห์หรือทำทานนั่นเองแต่ปรากฏว่าความตายมาพรากนางไปก่อนจนกระทั่งนางไม่ได้ทันได้ตั้งตัวโดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านรอซูลจึงส่งเสริมให้เรานั้นทำยังไงพี่น้องส่งเสริมให้เรานั้นสั่งเสีย ใช่ไหมครับเขียนคำสั่งเสียไว้ใช่ไหมครับดังหะดีษบทหนึ่งท่านรอซูลบอกว่ามาฮักกุมริอินมุสลิมินละฮูชัยอุนยูรีดุอัยยูซียฟีฮิยะบีตุไลละตัยนิท่านรอซูลบอกว่าไม่สมควรที่มุสลิมคนหนึ่งคนใด นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ดีจะเป็นผู้หญิงก็ดีไม่สมควรที่มุสลิมคนนั้นเนี่ยเวลาที่เขาปรารถนาอยากจะสั่งเสียอะไรไว้หากว่าเขาตายนะ แล้วเขาคิดขึ้นมาว่าเขาอยากจะสั่งเสียอันนั้นนะสั่งเสียอันนี้นะแล้วหากว่าเขานึกขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้มันเลย2 คืน หรือมากกว่านั้นอย่าปล่อยให้มันเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าความตายมาหาเราเมื่อไหร่และท่านรอซูลบอกว่าอิลลาวะวะซียะตุฮุมักตูบะตุนอินดะพอนึกอะไรได้แล้วเนี่ยต้องการจะสั่งเสียอะไรไว้หลังจากที่เขาตายเนี่ยให้จดเอาไว้บันทึกเอาไว้ใช่ไหมครับอย่าปล่อยให้มันเลยเกินกว่า2 คืนไปนะครับฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่ท่านรอซูลนะครับส่งเสริมให้เรานั้นเขียนวะซียะห์หรือเขียนคำสั่งเสียเพราะอะไรเพราะบางทีความตายมาหาเราโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับอะไรที่เราอยากจะสั่งเสียทรัพย์สมบัติของเรานะครับเรามีลูกเล็กๆมีสิทธิอะไรต่างๆนานานะครับหรือเรามีหนี้สินใช่ไหมครับมีกัฟฟาเราะห์ยังค้างอยู่ยังใช้ไม่หมดยังจ่ายไม่หมดมีซะกาตที่ยังค้างอยู่นะครับหากว่าเราคิดขึ้นมาแล้วนึกขึ้นมาตั้งใจอะไรไว้ให้เขียนเอาไว้เลยจดบันทึกเอาไว้นะครับเพราะอะไรพี่น้องเพราะหากเมื่อไรที่ความตายมาถึงเราเนี่ยเราตายซะก่อนเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังก็สามารถที่จะใช้หรือจะชดใช้หรือจะปฏิบัติในสิ่งที่เราสั่งเสียเอาไว้หากว่าเป็นหนี้สินทำยังไงพี่น้อง มีทรัพย์สินเหลือใช่ไหม ของผู้ตายเหลือเนี่ยกองหนึ่งเนี่ยหากมีหนี้สินเนี่ยก็คิดหนี้สินจากกองทรัพย์สินทั้งหมดออกไปใช่ไหมพอจ่ายหนี้จากทรัพย์สินทั้งหมดแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่เหลืออยู่ถึงจะมาแบ่งเป็นมรดกใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่ามีคำสั่งเสีย เช่นอะไรเอาเงินส่วนนี้ให้คนนั้นนะให้คนนี้นะเอาตรงนี้ให้คนนั้นนะเอาตรงนี้นะให้คนนี้นะอันนั้นจะต้องไม่เกินเศษ1/3ของกองมรดก ใช่ไหมครับเช่นมีมรดกเท่าไหร่จ่ายหนี้สินไปหมดแล้วเหลือเท่านี้ มีวะซียะห์มีคำสั่งเสียว่าให้เงินส่วนนี้ให้คนนั้นให้คนนี้ให้คนนั้นจะต้องไม่เกิน1/3ของมรดกเช่นมรดกมีเท่าไหร่พี่น้อง1/3มรดกมี3 ล้านสมมติมีเงินอยู่3 ล้านพี่น้องสามารถที่จะให้วะซียะห์ได้ไม่เกิน1 ล้าน ใช่ไหมไม่เกิน1 ล้านแต่มากกว่า1 ล้านได้ไหมไม่ได้ละ ใช่ไหมครับจะต้องไม่เกิน1/3ของมรดกที่เหลืออยู่หลังจากที่จ่ายหนี้สินชดใช้หนี้สินเรียบร้อยแล้วแล้วคนที่มีสิทธิ์ที่จะรับคำสั่งเสียได้จะต้องไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์รับมรดก ใช่ไหมครับอัลลอฮฺรอซูลบอกว่ายังไงพี่น้องละวะซียะตะลิวาริซินไม่อนุญาตที่จะให้วะซียะห์หรือให้คำสั่งเสียหรือว่าสั่งเสียให้แก่คนคนหนึ่งที่เขามีสิทธิ์รับมรดกเช่น คนคนหนึ่งวะซียะห์บอกว่าเอาเงินให้ลูกชายของฉัน2 ล้านใช่ไหมสมมุติว่าไม่เกิน1/3ได้ไหมไม่ได้เพราะลูกมีสิทธิ์รับมรดกของผู้เป็นพ่อใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจฉะนั้นท่านรอซูลจึงสอนไว้บอกว่าอะไรพี่น้องเวลาที่เรานึกอะไรได้ตั้งใจที่จะวะซียะห์เรื่องอะไรเขียนไว้เลยนะครับจดบันทึกเอาไว้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่เหมือนซอฮาบะห์คนนี้นะที่มาหาท่านรอซูลนะบอกว่าแม่เสียชีวิตโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเสียชีวิตแบบกระทันหันและฉันก็คิดว่าหากว่าแม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนางจะต้องสั่งเสียให้ทำความดีอย่างแน่จะต้องสั่งเสียให้เอาทำซอดาเกาะห์ให้เงินส่วนนั้นไปทำซอดาเกาะห์ทำตรงนั้นทำตรงนี้อย่างแน่นอนก็เลยถามท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลหากว่าฉันทำซอดาเกาะห์ให้แทนแม่เนี่ยแม่ฉันจะได้ผลบุญไหมท่านรอซูลตอบว่าอย่างไงพี่น้องตอบว่าได้นะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้พวกเรารู้ว่าการทำซอดาเกาะห์ให้แก่คนตายนั้นเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้กระทำได้และคนตายก็จะได้รับประโยชน์จากการทำซอดาเกาะห์ของเราเพราะมีหะดีษที่ปรากฏดังหะดีษข้างต้นนะครับฉะนั้นการทำความดีของคนเป็นสามารถที่จะส่งถึงใครพี่น้องถึงคนตายได้ตราบใดที่มีหลักฐานยืนยันถึงเรื่องดังกล่าวประการที่สองศาสนาส่งเสริมให้เรานั้นเขียนวะซียะห์เพราะอะไรเพราะการจดบันทึกนั้นจะสามารถเก็บรักษาได้เป็นอย่างดีนะครับประการที่สามศาสนาส่งเสริมให้เรานั้นเตรียมพร้อมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอะไรพี่น้องสำหรับความตายเพราะอะไรพี่น้องเพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะเกิดขึ้นจะมาหาเราเมื่อไหร่นะครับและประการสุดท้ายประการที่4นะครับในหะดีษบทนี้บอกให้เรารู้ว่าการทำซอดาเกาะห์ให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั้นเป็นหนึ่งในการกระทำคุณงามความดีต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแปลว่าเมื่อพ่อแม่ของเราตายไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะทำดีกับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้ด้วยกับสิ่งที่ศาสนาได้ระบุเอาไว้และหนึ่งในนั้นก็คือการทำซอดาเกาะห์ให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานะครับและยังมีอีกหลายๆประการที่ท่านรอซูลอนุญาตเช่นอะไรพี่น้องเช่นการขอดุอาให้แก่พ่อแม่ การขออภัยโทษให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่การให้เกียรติเพื่อนของพ่อแม่ของเราใช่ไหมครับอะไรอีกพี่น้องการรักษาสัญญาหรือการปฏิบัติตามคำสั่งเสียของผู้เป็นพ่อเป็นแม่สั่งเสียอะไรไว้เราทำตามตราบใดที่ไม่ใช่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และประการสุดท้ายเนี่ยก็คือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติซึ่งญาติคนเนี้ยปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะไปเชื่อมสัมพันธ์เลยมีแต่พ่อแม่ของเราเท่านั้นแหละฉะนั้นเมื่อพ่อแม่เราตายแล้วเราก็จะต้องไปเชื่อมสัมพันธ์ญาติพี่น้องคนนั้นนะครับและการกระทำเหล่านี้ก็เป็นการกระทำที่ สามารถที่จะรับผลบุญของการทำความดีต่อพ่อแม่ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของเรานั้นจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามและประการสุดท้ายในหะดีษบทนี้บอกให้เรารู้ว่าอะไรพี่น้องการงานที่ผลบุญของคนเป็นธรรมนั้นจะส่งผลถึงคนตายนั้นมีอะไรพี่น้องหนึ่งการขอดุอาสองการขออภัยโทษใช่ไหมครับและอีกประการนึงที่ศาสนาอนุญาตนั่นก็คือการทำซอดาเกาะห์นั่นเองนะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นไม่สามารถกระทำได้นอกจากมีหลักฐานนะครับเช่นอะไรการอ่านกุรอานให้คนตายได้ไหมพี่น้องไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานนะครับเพราะเป็นอิบาดะห์ที่ใช้ร่างกายปฏิบัตินะครับฉะนั้นอัลลอฮ์บอกว่าแต่ละคนเขาก็รับผลของการกระทำของแต่ละคนนะครับฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จะต้องมีหลักฐานที่ยืนยันว่าผลบุญจะถึงผู้ตายส่วนการถือศีลอดได้ไหมได้เพราะมีซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมครับทำฮัจญ์อุมเราะห์ได้ไหมได้เพราะมีคนมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอดะกอฮ์ได้ญาริยะห์ได้ซอดะกอฮ์นี่มีสองอย่างนะพี่น้องซอดะกอฮ์ที่เป็นญาริยะห์ ซอดะกอฮ์ที่เป็นญาริยะห์เช่นบริจาคสร้างมัสยิดบริจาคทำอะไรทางสร้างศาลาบริจาคขุดบ่อน้ำใช่ไหมครับเป็นวากัฟใช่ไหมครับซื้อกุรอานใช่ไหมครับเผยแพร่ความรู้นะครับช่วยกันสองซอดะกอฮ์ที่ไม่ได้เป็นญาริยะห์ใช่ไหมครับเช่นเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนยากคนจนใช่ไหมครับเขาเอาไปใช้ประโยชน์นั่นก็เป็นการทำทานเป็นการทำซอดะกอฮ์ที่จะถึงผู้ตายเช่นเดียวกันฉะนั้นนี่เป็นความดีงามพี่น้องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราซึ่งพวกเราสามารถที่จะปฏิบัติและเป็นการกระทำคุณงามความดีที่เราสามารถปฏิบัติต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราได้นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม